สวัสดีวันฝนตกครับ พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่าน ชมกันอีกคลิปนะครับ บนเนินหน้าผาแห่งผาซัมบอนนะครับ ที่มีแต่ความตื่นเต้นเร้าใจนะครับ วันนี้ท่านจะได้พบ รถกำลังแรงม้าสูงๆนะครับ ขึ้นมาเนินแห่งนี้ครับ นั่นคือเจ้าซีรีส์เจ็ดร้อยครับผมของเสี่ยสราวุธครับ วันนี้มาเอาของนะครับ จะผ่านเนินนี้พอดีครับ อืม ดั้มซิ่งซุปเปอร์ยาวครับ อาสา มาทำคลิปให้พี่น้องชมกันนะครับ แต่ก่อนจะไปชมซีรีส์เจ็ดร้อยครับ เดี๋ยวชมคันนี้ก่อนนะครับ อ่า Hino Victor ครับ วันนี้พายุเข้านะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับ ฝนตกทั้งวัน ตกทั้งวันเลยครับ วันนี้ โอ้ ขนาดฝนตก คนก็ยัง ใช้รถใช้ถนนนะครับ แลนฟ้าสายฝนครับพี่น้องเอ้ย คนเฮานี่เนาะ ด้วยความเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินครับ ทำมาหากิน เหมือนผมนี่แหละ ขนาดฝนตกนะครับ ยังมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่นี่ครับ ตากฝนถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ แต่ว่าผมอยู่ในรถนะครับ ถ่ายนะครับนี่ เปิดประทุนพอดีครับ เอาคันนี้มาเปิดประทุนแล้วก็ถ่ายเลยครับ เปิดดากครับ เปิดดาก โอ้ ชมเจ้า Hino Victor ครับ ฟังเสียงเหมือน เอฟ เอ็ม สอง พี ครับ พี สิบเอ็ด นะ แต่มันจะใช่หรือไม่นะครับ เพราะว่า เสียงมันใหญ่ๆ ทุ้มๆครับ เหมือนกับ เครื่อง สามแปด นะครับผม เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นรุ่นไหนครับ สติกเกอร์ โอ้โห เอฟ เอ็ม หนึ่ง เค ครับ ทายผิดครับ โอ้ สีสวยครับ สีสวย เนี่ยครับ ฮีโน่เขาขึ้นเขาก็จะช้าๆเนิบๆนะครับ แต่เป็นอีซูทำไงครับ อีซูต้องเร่งเครื่องแรงกว่านี้นะครับ อีซูนี่ต้องเร่งรอบสูงกว่านี้นะ อีซูซุหรือเปล่านะครับ ผมดูระยะไกลไม่ชัดนะครับผม อีซูซุหรือว่าเป็นวิกเตอร์เนี่ยอีซูซุครับ มาแล้วอีซูซุ เมื่อกี้เป็น hino ครับ เอาเดี๋ยวให้พี่น้องลองสัมผัสลองสังเกตดูครับ รถที่ อีซูซุกับ hino ครับ การขึ้นนะครับผม การขึ้นเนินเนี่ย สังเกตจะดูยังไงครับ มันต่างกันไหมนะครับ อีซูซุ มันต้องรอบ รอบเครื่องต้องต้องเร็วกว่านะครับ สังเกตเกือบเกือบทุกคันนะครับ ยกเว้นจะเป็น เฟืองที่รอบช้าครับ อืม เห็นไหมนะ สลับเปลี่ยนเกียร์ครับ สายฝนเลยครับวันนี้ วันนั้นมาก็ วันฝนตกฝนพรำเหมือนกันครับ วันนี้ก็ฝนตกเหมือนกัน โอ้ ฝนตกแบบนี้ถนนลื่นไหม ไม่ลื่นนะครับ เพราะว่า ถนนลาดยางเนาะ แล้ว เอ่อ มันก็ว่าแม่น้ำขี้โคลนครับพี่น้อง เป็นน้ำใสๆเลยครับ ไหลลงไป แต่งสวยเลยคันนี้ครับ เฮ็ดตาสมตาหวาน หล่อแล้วยัง เฮ็ดตาสมตาหวานใส่ <laughs> ผู้สาวเขาก็มักตัวเนาะพี่น้องเนาะ ตาสมตาหวานใส่เขาดีครับเว้ย หลับฝนครับ รุนแรงมากครับ มองลงไปครับ เนินหน้าผาครับ ก็ได้ยินเสียง รถบรรทุกครับ แทรกมากับท่ามกลางสายฝนครับ อืมหืม คันข้างหน้านี้เป็นรถ เล็กนะครับ มาแล้วครับ โอ้โห อันนี้เป็นรถอะไรครับมันเสียงดังจังเลยครับ โอ้ นี่เป็น อีซูซุครับ อีซูซุ หน้าชิก้าครับ หล่อแน่ครับ คันนี้หล่อแน่ หล่อไหม โอ้ ธรรมดาครับ ธรรมดา ไม่ได้แปลงหน้าครับ หน้าเดิมครับ หน้าเดิม มากับสายฝนครับ เสียงเทอร์โบ หอนดังมาแต่ไกลเลยครับ มาเปลี่ยนเกียร์ใส่โอ้โห เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ครับ ปวด อีซูซุนี่ครับ เวลาที่เรา เวลาที่เรา ปล่อยคลัตช์ออกนะครับ มันมักจะแบบ มักแบบจะอึกครับพี่น้อง อึกแล้วก็กระโดดนะครับ มาแล้วครับ รอคอยนาทีที่รอคอยมาแล้วครับ ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ ซีรีส์เจ็ดร้อยครับ ซีรีส์เจ็ดร้อยข้างหลังครับ โอ้ มาประทันคันนี้เว้ย ว่าเสียให้แซงขึ้น แซงคันนี้ขึ้นมา โอ้ควันดำปืดมาแล้วครับ คนขับเป็นเสียจอร์ดนะครับ เสียจอร์ด คันข้างหลังนะครับ คันข้างหน้านี้ ไม่รู้ว่า ทีมงานไหนครับ แต่เสียงโอ้โห เสียงนี่โคตรมันเลยครับ เสียงเนี่ย โอ้รอครับรอ อ้าวดูซีรีส์เจ็ดร้อยครับ โอ้ โอ้ สุดยอดครับ สุดยอดครับ เบยเอ้ย สี่ร้อย สิบห้าครับผม แรงม้าครับ เสียงดูเสียงดู <laughs> เออ ครั้งแรกที่ได้เห็นซีรีส์เจ็ดร้อยครับบนเนินแห่งนี้ครับ ปาด <laughs> เสียงเครื่องยังเหลือๆครับ พูดอะ เสียงกำลังยังเหลือๆเลยครับนี่ โอ้ หมดสนุกแล้วแป๊บเดียว
เอา
ฝนตกแรงครับก็ไม่รู้จะพาพี่น้องไปถ่ายอะไรดูอะไรพี่น้อง เวลาฝนตก ถ่ายคลิปมันก็พอมีอยู่ตรงนี้แหละครับที่มันพอถ่ายได้นะครับอืมเนิน ท้ายถนนท้ายหนทางนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยายเราบืนหม้อครับ เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์ครับขึ้นมาคันหนึ่งครับ ไม่ได้ถ่ายเมื่อกี้เนี่ย อ้าปรืบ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  ปรืบปรืบปรืบไป ตืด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  บิดโน่นเราไปได้ตอน โอ้คำขนาดว่ากัน ไม่ได้ไทยครับ ฮะ มอไซค์คันมาหันไหม ไม่ได้ไทยซ้ำ ไทยประท่าน เราขึ้นมาเนาะเราบิดขึ้นมา ขึ้นมาวันนี้น้ำกับหัวเทียมเลยเว้ยเฮ้ยเพ้อเพ้อ ไปต่อได้เสยป่ะ เอาดูครับโอ้โหอ่ะ ก็คือ
ไอ้พุทธะ
เหมือนเด็กอนุบาลเลย ถือว่ามา
อ๋อ
มาเล่นก็แล้วกันครับมาปิกนิกครับมา
มันได้มุ่นเหรอ
ฮันนีมูน อันนี้ก็อยากให้พาตาไปฮันนีมูนเลย
มันไม่มุ่นเหรอ
มาแล้วดูซาเล้งครับ เบิร์นหม้อครับอ๋อ ยาคูครับ ตกลงมาแวบแล้วก็แดดออกแวบ แดดออกแวบแล้วก็ตกลงมาอีกครับ โอ้ดันเนินครับดันเนินดันหม้อครับ
หนาว
โอ้ย
แค่ฝนตัก
แกหยังครับ
ฮะ
แกหยัง
แย่ขนมจ้ะ
โอ้ขนม
จ้ะ
ขนมหยังครับ
ฮะ
ขนมหยัง
มีหนึ่งมันแล้วก็มี ขนมอันสังขยา แล้วก็มีข้าวต้มพับจ้ะ
อ๋อ เด้อ
เฮ็ดเอง
สิไปขายไสครับนี่
แล้วก็ลงปลาร้าจ้ะ
โอ้ตลาดเนี่ย
ลงปลาร้า
โอ้
ลงปลาร้านี่นะ
ครับครับครับ
จ้ะ อันนี้หนึ่งมันจ้ะ
อืมเอาห่อเดียวพอละครับ
อันนี้นึ่งมัน
เอาห่อหนึ่งเอา
อันนี้สังขยาจ้ะ อันนี้สังขยาห่อละห้าบาท
โอ้
อันนี้ ข้าวต้มผัด ตัวนี้ข้าวต้มผัดอันนี้
ครับอันละจักบาทครับหนึ่งมันเท่าใดแล้วเนี่ย
อันไหน ยี่สิบจ้ะ
ยี่สิบอันนี้เด่นใช่ไหม
อันนี้อันละสิบบาทข้าวต้มผัดจ้ะ
อันนี้ข้าวต้มพัดมั้งครับเนี่ย
จ้ะ
ห่อละสิบบาทเด้
จ้ะ
โอ้
ห่อละสิบบาท
เอา สองอันพอครับมันกินบ่เบิดครับ
จ้ะ จ้ะ
อ่าแล้วก็อันนี้อันจักบาทครับ
อันละห้า สังขยาอันละห้าบาทจ้ะ
อ๋อ นี่ก็ยี่สิบบาท อ๋ออุ๊
ขอบคุณหลายๆจ้ะ
ค่ะ แม่
ครับผม
ว่ากันมาเฮ็ดหยัง กันมาเฮ็ดหยังจ้ะ
โอ้ มาอั่นถ่ายคลิปรถขึ้นโนนครับ
เออ
<laughs>
<laughs> ท้ายรถอัน
มาเบิงมาเบิงคนขึ้นโนน
รถพ่วง
มามาถ่ายเบิ่งติ
อืม
เออเฮ็ดไป
จ้า
โอ้
ขอบคุณหลายๆจ้าที่ซื้อน้ำ
แม่เราย่างขึ้นมาสิไปไสครับแม่นี่ไปไปขายไสไปบ้านทางหน้าบ่
อยู่บ้านเฮานี่ล่ะจ้า
บ่สิไปขายไสบัดนี้
สิขึ้นเมียจ้า
โอ้สิขึ้นเมียอันนี้ไปขายมาแล้วแม่นบ่เนี่ย
แม่นมาแล้วจ้า
อ๋ออันที่มันเหลือแม่นบ่เนี่ย
แม่นจ้า
มื้อแลงขายอีกบ่
มื้อแลงขายอีกจ้า
อืม มื้อแลงไปลงไสครับบัดนี้
มื้อแลงจะขายอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะจ้า
อืมครับครับเอา
ขายอยู่นี่ล่ะ
โอนหมดเลย
ขึ้นมาจากกันโรงปลาร้าเนี่ยแม่นบ่ครับแม่ว่าหั่น
แม่นจ้า ข่อยแห้งหนาว
เออ
ไปตากฝนคนละหนาว
เออ
หนาวหลาย
ครับว่ามัน อิหยังอั่นคือได้ยู้บืนโนนขึ้นมาว่าซั่นดอก
อืม
<laughs> ตากฝนซ้ำซั่นดอก
แม่น
บ่ท่าให้ฝนเซาก่อนมาผ่าฝนมาเลยซั้นดอก
พาฝนมาเลย บ่เป็นหยัง
อืม ครับครับไปโชคดีแม่
เพราะว่าบ่ทันได้กินข้าว
<laughs> เอาบ่ทันกินข้าว
แม่นข้าวสวยทันกิน
กินขนมแหล้ว
ชีวิต
อืม เลายู้ ขึ้นมา
ชีวิตที่ต้องสู้ เลาก็ฟ้าวให้มันไปฮอดเที่ยงไปขายของช่วงเที่ยง
อืม ไปอุดหนุนเลาครับว่างั้น ซื้อมันกับซื้อขนมครับ หกสิบบาทครับพี่น้องซื้อหลายก็กินบ่เบิด <laughs>
สังขยา
สังขยามาซิมมึงด้วยอ๋อโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ เดี๋ยวพอเพียงแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวพาเจ๊แว่นไปดูที่อีกที่หนึ่งครับ ไปดูน้ำไหลครับ ฝนตกเนี่ย เป็นไง มีคอมเมนต์มาบอกนะครับ บอกว่าซุปเปอร์ยาวเวลาจะจบคลิปทำไมไม่พูดเอ่อบอกว่าประโยคว่าจะจบคลิปเลย <laughs> เออนี่ผมต้องขอโทษด้วยนะครับพี่น้องเพราะว่าคลิปของผมเนี่ยเป็นคลิปที่ ผมถ่ายนะครับ สมมติว่าผมถ่ายเนินผาซัมบอนแห่งนี้นะครับ ถ้าผมถ่ายปุ๊บผมจะถ่ายยาวๆนะครับ ถ่ายยาวๆ ถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตไปแล้วก็ไปรวมแล้วก็เอาไปลงนะครับ ลง ลงให้พี่น้องชมเป็นคลิปละประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาทีนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยอ่าไอ้ที่เราตัดไปเนี่ยมันไม่มีมันไม่มีช็อตที่จบนะครับ มันไม่มีช็อตที่จบ ช็อตที่จบเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ที่อีกจุดหนึ่งนะครับ หรือว่าไม่มีเลยบางครั้งนะครับ ว่ามันยาวเกินผมก็จะตัดออกนะครับ มันยาวเกินไปนะครับ เพราะกลัวพี่น้องดูแล้วจะเบื่อจะเซ็งกัน ก็เลยตัดออกนะครับ ให้เหลือประมาณสั้น ๆนะครับอ่าช็อตไหนที่มันไม่สนุกนะครับ ที่มันดูแล้วอ่าคนฟังคนที่ดูไม่ได้อะไร ผมก็จะไม่ลงครับ ผมไม่ได้อะไร จะไม่ลงนะครับ มันไร้สาระในบางช็อตนะครับ ผมจะไม่ลง ลงในช็อตที่มันมันสนุกสนุกหน่อยนะครับ ที่มันคนดูแล้วได้อะไร ได้ความรู้ได้อะไร ผมก็จะลงไปนะครับ อ่า เช่นเดียวกันกับช็อตนี้ครับ วันนี้คงไม่ได้อะไรเลย <laughs> แต่ว่าก็ได้ดูฝน